สวัสดีจ้ามาพ้อกับแอลนะจ๊ะนี่ก็อยู่บ้านโป่งกวางนะจ๊ะพี่น้อง มาลัดซื้อเห็ดเนาะจ๊ะซื้อเห็ดละโงกนำข้าเจ้าจ้าแต่ว่ามาเบิ่งจ้ะพี่น้องพอพี่น้องเพิ่นอยู่โซนเดียวกันกับแอลนะจ๊ะบ้านเพิ่นอยู่แถวท่าสะอาดแต่ว่าเพิ่นมาได้แฟนคนอยู่นี้นะจ๊ะ เพิ่นส่วนเพิ่นจ้ะพี่น้องมาเบิ่งนี่จ้ะ เบนฝรั่งว่าซั่น เบนฝรั่ง โอ้ย ดำเต็มต้นเลยจ้ะ แซ่บ ทางไหนเขาเป็นยังซี่จ้ะ นี่ รสชาติ หวานหวาน หวานแล้วก็เปรี้ยวหน่อยหนึ่งจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง เพียเพิ่นเก็บมาให้แล้ว <laughs> แต่ว่าแอลมาเบิ่งต้นอีกจ้ะ พามาเบิ่งต้นเบิ่ง วะ อืม เบิ่งจ้ะ แซ่บ มะคาเดเมียก็มีเนาะจ้ะ <laughs> มักอย่างนี้นะ โอ้ อันนี้เป็นมะคาเดเมียจ้ะ นี่ คาเดเมีย นี่ ว่าเอลซื้อน้ำเพิ่นแล้วนะจ๊ะมะคาเดเมียนะ เพิ่นขาย เพิ่นเฮ็ดเป็นส่วน ขายนะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ซื้อไว้พูดนะ นะ มักยังบ่รู้จ้ะ อืม สีแดง สีดำ สีเขียวจ้ะ อันนี้เป็นมาร์คที่เพิ่น ตากแดดมาให้แล้วจ้ะโอ้โหเหนื่อยมากไง
เนี่ยปูฮะ
ลัดซื้อเห็ดกันต่อจ้าบ่รู้ว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้นะ
เนาะ
<laughs>
นัวกินได้น่ะ
นาง นางลัดซื้อเห็ด จ้ะ
อ๋อ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
อืมเพิ่งลงเมื่อครู่นี้เอง
สวัสดีจ้า
เอาแล้วบ่มา ตัดของบ่